สวัสดีค่ะ 2 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายเด้อพี่น้อง ขอบคุณทั้ง 2 ล้านดวงใจ ป้าเดือนเปิดยาวไปเลยเด้อพี่น้องอันนี้ เพราะว่าป้าเดือนเก็บชั่วโมง ชั่วโมงยังบ่ทันไปทันมาอยู่พี่น้อง เก็บชั่วโมง ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงผู้ใดก็โทษขออภัยก่อนเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ป้าเดือนเก็บชั่วโมง สวัสดีค่ะพี่น้อง ขอกำลังใจไปต่อค่ะ เก็บทรัพย์เก็บเหรียญค่ะ เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง ผู้ใดน้ำท่วมก็ได้ เดี๋ยวก็ผ่านพ้นอุปสรรคไปดอก ขอบคุณ 3 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ เพราะว่าอีกจักหน่อยก็เบิดฤดูหนาวแล้ว โอ้ ฤดูฝนแล้วล่ะพี่น้อง เว้าผิดขอโทษขออภัย 6 ล้านดวงใจ เพราะว่าช่วงนี้มันเดือนกันยาปลายฝนต้นหนาวเนาะ พอตุลามาก็สิเบิดแล้วล่ะฝน ปีนี้ฝนหลากหลาพี่น้องบ้านเฮา อันคำโบราณเพิ่นว่าฝนหลากหลา สวัสดีค่ะ 11 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง 11 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆเด้อ ผู้ข้ากำลังขึ้นเอาชั่วโมง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้ ขอบคุณหลายๆ Hello everyone for watching. Thank you so much. Welcome the my house ดวงเดือน Thank you. 7 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง สวัสดียามใกล้เที่ยง สวัสดีค่ะ 8 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ใกล้ฤดูหนาวแล้ว ผู้ข้าสิได้เอาผ้าห่มมาแจกพี่แจกน้อง ให้ผ่านสร้างรายได้จากพียูก่อน ขอบคุณหลายๆเด้อ 10 โอ้ 9 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง ขอกำลังใจไปต่อค่ะ เก็บทรัพย์เก็บเหรียญค่ะ ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนด้วยดีตลอดมาค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณ 7 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ค่ะ ขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะ Hello everyone for watching. Thank you so much. ขอบคุณทั้ง 8 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง พอได้ผ่านไปสร้างรายได้ หาเงินซื้อนมให้หลาน โอ้ย เงินก็บ่มีส่งแม่ เบิกแต่เขาแล้วก็เป็นหนี้เขาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลูกก็มาเอา เดี๋ยวลูกก็มาเอา เพราะว่าต้องส่งให้แม่อาทิตย์ละ 500 บ่มีก็ได้หาส่งให้ลาวคือเก่า อาทิตย์ละ 500 ส่งเข้าบัญชีลาวก็ส่ง ส่งให้ลาวกินก็ส่ง บ่ทันได้ไปส่งของให้ลาวอยู่ ว่าสิส่งวันจันทร์นะ บ่ทันได้ไปส่ง ว่าสิเอาเงินไว้ไปส่ง ลูกก็มาขอ โอ้ย เทิงอยากเมือบ้านนำช่วงนี้ สิส่งของ สิเอาเมือบ้านนำก็บ่ฮู้ เบิ่งก่อน เบิ่งเหตุการณ์นิทานก้อมก่อนพี่น้องเอ้ย ดูเหตุการณ์ไปข้างหน้าก่อน หวัดดีค่ะ 3 ล้านดวงใจ พอได้ไปหาแม่เนาะพี่น้องเนาะ ไปหาแม่ ขอบ